มีคนจำนวนมากเกิดคำถามว่า กรณีที่มีโรคประจำตัว แล้วจะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่ ช่องนี้มีคำตอบ หมอยง หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ไวรัสวิทยา คลินิกจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ชี้แจงถึงข้อห้ามของคนที่ไม่ควรฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง คนที่เคยฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว มีอาการแพ้รุนแรง เช่น เกิดอาการช็อก ขอให้งดหรือชะลอการฉีดเข็มที่สองไปก่อน แล้วปรึกษาแพทย์อีกครั้ง สอง ผู้ป่วยที่มีไข้ รักษาตัวในโรงพยาบาลแบบผู้ป่วยวิกฤต หรือผู้ป่วยระยะสุดท้าย สาม ผู้ป่วยความดันที่ไม่สามารถควบคุมได้ หรือผู้ป่วยเบาหวานที่ยังคุมน้ำตาลไม่ได้นั่นเอง สี่ กลุ่มผู้ป่วย เอช ไอ วี ที่แสดงอาการ สำหรับกลุ่มที่สามารถฉีดวัคซีนได้มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง คนที่เป็นโรคทาลัสซีเมีย สอง กลุ่มที่กินยากดภูมิต้านทาน สาม ผู้ป่วย เอช ไอ วี แต่ไม่แสดงอาการ สี่ กลุ่มผู้ที่กินยาสลายลิ่มเลือด หลังฉีดให้กดที่บริเวณที่ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันเลือดไหลออก ห้า กลุ่มคนที่เป็นโรคระบบประสาทอื่นๆ เช่น โรคพาร์กินสัน โรคสมองเสื่อม โรคเส้นประสาท และกล้ามเนื้อหัวใจที่เกิดจากพันธุกรรม ทั้งนี้ควรรับวัคซีนชนิดไหนควรปรึกษาแพทย์ก่อนฉีดนะคะ คราวนี้มาดูกันในการเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีนกันนะคะ การเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีน หนึ่ง ควรหลีกเลี่ยงหรืองดกาแฟหรือชา สอง คนที่มีอาการปวดศีรษะเนื่องจากไมเกรน ให้เลื่อนการฉีดออกไปก่อน สาม ควรดื่มน้ำพอประมาณเพื่อไม่ให้ร่างกายขาดน้ำ สี่ ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่สบายๆหลวมๆ และง่ายในการรับและฉีดบริเวณต้นแขน สวมเสื้อแขนสั้นก็ดีนะคะ ห้า ศึกษาดูว่าเราแพ้วัคซีนชนิดไหน และควรปรึกษาแพทย์ก่อนได้รับการฉีดวัคซีน หก พักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ด ทำจิตใจให้สบายผ่อนคลายไม่เร่งรีบหรือเคร่งเครียด แปด คนที่เคยทานยาประจำก็ให้ทานยาเป็นปกติ ไม่ต้องหยุดยา ยกเว้นคนที่ทานยาสลายลิ่มเลือด ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน ข้อควรปฏิบัติหลังฉีดวัคซีน หนึ่ง ลดการออกกำลังกายชั่วคราว หรือออกกำลังกายอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะการออกกำลังกายที่ต้องใช้กำลังบริเวณแขน เช่น ยกเวทเป็นต้น สอง เว้นห่างจากการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หนึ่งเดือน สาม พักผ่อนให้เพียงพอ การฉีดวัคซีนประชาชนได้รับประโยชน์ และเพื่อการลดความรุนแรงของโรคโควิด จึงขอแนะนำให้ประชาชนไปรับการฉีดวัคซีนทั่วหน้านะคะ หากท่านชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ กรุณากดไลค์ ใช่ กรุณากดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ